sunitjo Travel Channel นะครับ เมือง Brunei ครับ ดารุสลาม บรรดาเสรีเบกาวันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะฮะ น่าจะเป็นมัสยิดหรือว่าพระราชวังนะที่ว่ามันสวยๆนะครับเขาจะพามาเที่ยว แล้วก็ไปตลาดด้วยนะฮะ นี่เป็นสะพานแขวนนะครับ ใหญ่มากนะฮะ กำลังสร้างนะฮะน่าจะ2-3 ปีน่าจะแล้วเสร็จ นะครับกำลังนั่งอยู่ที่เรือกินตับนะฮะ เรือพวกนี้เวลาวิ่งมันจะกระแทกน้ำนะดังตับตับตับนะฮะ วิ่งกันเร็วมาก
ไปนี่ประชากรเนี่ยอาจจะมีน้ำนะ แม่น้ำด้วย เป็นคลองทุกอย่างนะฮะเรียกคลองได้ด้านได้จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำอะไร นี่ครับไปทำ ทางข้ามนะฮะแล้วก็ ที่ นะฮะ โมยัง นะไปรับ ตั้งมาแล้ว ข้างในน่าจะเป็น ว่า ก็ ชาวบ้าน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ทุกคนมาตั้งใจ นี่ก็
โรงเรียนโรงเรียน
เป็นโรงเรียน ตรงนี้น่าจะเป็น ที่แบบของชาวบ้านหรือของชาวบ้านเนาะ ตรงนี้น่าเป็นโรงเรียนครับโรงเรียนนะ หรือว่าเป็นที่โรงเรียนผมไม่รู้นะครับ
แปลกนะเขาสร้างบ้านในริมน้ำได้กันเยอะแยะนะฮะ โอ้แต่ว่า
ก็คิดว่าที่
ก็มีการทิ้งขยะกันเหมือนกันนะครับดูครับ
แต่ว่า
ขยะลอยเต็มเลยนะฮะ
ศาลาหรือเปล่า โรงเรียนน้ำไม่น่าจะสะอาดโรงเรียน น้ำ แต่ก็มีขยะลอยนะครับ
นี่อะไร
กุละ
อ๋อ
เมื่อวานนี้มา
สถานทูต
เมื่อวานที่ขยะนะ ก็วันนี้ขยะ โอ้เลยเมื่อวานที่เรามา
ขยะลอยเต็มเลยอ่ะ
ยังขวดเบียร์ลอยเลยครับ แล้วเมื่อวานเรามาไม่มีขยะนะน้ำใสแล้วเลยวันนี้ทำไมในน้ำคลองขยะเยอะเลยไม่ทราบนะ หรืออาจจะมีขยะหล่นข้างล่างได้นะเมื่อวานสะอาดจริง นี่นะครับ
นี่เรือกินตับแน่ เสาไฟฟ้าเขาจะสร้างในน้ำเลยนะฮะดูครับเสาไฟฟ้านะ
ใช่ก็แน่นอนเลยชาวบ้านสร้างไฟฟ้าบ้านเราไม่แปลก
จะสร้างบ้านริมแม่น้ำนะครับ บางบ้านก็ผุแล้วฮะสร้างมานานแล้วเสา
ก็เหมือนบ้านริมคลองบ้านเราเลยนะ
ใช้เสาไม้นะครับ
ใช้ไม้นะครับแล้วก็ ไม่ทะเลแต่ว่าเรื่องสถานที่
คนที่สัญจรไปมาริมที่อยู่ริมน้ำเขาก็ใช้เรือนะครับในการสัญจรนะฮะ
เขา บ้าน ชาวบ้านนะ
โอ้สนามบินอยู่ด้านโน้นนะครับมีเครื่องบินเต็มนะฮะ
ของในนะครับนะร้านนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดมีคนมายืนแบบนี้นะครับ ก็เรือก็จะวิ่งมาหาเลยนะฮะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ
คลองเล็กๆเลาะเข้าไปใน
ก็แสดงว่าเขาต้องการเรือนะฮะเรือ รับจ้างก็จะวิ่งมารับนะฮะ
นี่เป็น
นี่อะไร What is this อะไร
เป็นวิลเลจที่เป็นใหม่เป็นเรือใหม่เป็นบ้านใหม่
บ้านใหม่
อ๋อวิลเลจ
Village
อันนี้คือหมู่บ้านจัดสรรนะครับหมู่บ้านจัดสรรที่เขาสร้างขึ้นใหม่ตามริมน้ำนะครับเขาเป็น
เป็นหมู่บ้านใหม่หมู่บ้านใหม่ เออทำไมบ้านสร้างริมน้ำเนาะถ้าบ้านเรานี่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
ไม่วิถีชีวิตเขาเป็นวิถีชีวิตของเขาเขาจะทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ วัวนะ
บ้านริมแม่น้ำ เขาให้เราไปดูเหรอ
I can go
ว่าขึ้นไปดูหน่อยก็ได้ไหม เดี๋ยวเขารอเราเป็นหมู่บ้านใหม่ปะ โอเค
ดู ไม่ต้อง
นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับหมู่บ้าน ริมน้ำนะฮะ ก็สวยนะสวย ที่นี่นะครับแปลกมากนะเขาห้ามใช้นิ้วชี้นะครับเพราะ ไม่แน่ใจว่าอะไรถ้าใช้นิ้วชี้ก็ถือว่าเป็นการอะไรดูถูกเหยียดหยามอะไรสักอย่างนึงฮะ เวลาชี้ใช้นิ้วโป้งนะฮะ <laughs> แปลกเหมือนกัน Tourist Gallery
อ๋อ ตัวนี้ แกลเลอรี่
<coughs>
ตรงนี้น่าเป็นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมั้งใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ไหน ว่าไงมาครับ อะไร อาจจะว่าไม่ชัดเท่าไหร่
เรียบร้อยไปนะ นี่ครับถ้าเกิดไปยืนอยู่แบบนู้นนะฮะ ก็จะมีเรือวิ่งมารับนะฮะตรงนี้ครับ แสดงว่าต้องการใช้เรือนะครับ
จะขายกันตลอดเวลาที่ ขายด้วย
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel ครับ สวัสดีครับ